มองการไกล ลูกรัก มีคำพูดสมัยใหม่อยู่คำหนึ่งคือคำว่ามองการไกล หมายถึงทำอะไรก็ตาม ให้มองไปข้างหน้า มองยาวๆ มองถึงอนาคต ซึ่งเป็นคำพูดที่มีความหมายดี เพราะคนที่มองการไกลนั้น จะได้รับความสำเร็จในกิจการต่างๆ ที่ตัวทำในระยะยาว คนที่มองอะไรแคบๆ มองเฉพาะหน้า มองผลระยะสั้น ก็จะได้รับความสำเร็จในระยะสั้นๆ แล้วก็ล้มเหลว ไม่มั่นคง ดังนั้น เมื่อลูกจะทำกิจการอะไรก็ตาม ลูกต้องมองการไกลเข้าไว้ ยิ่งเป็นงานใหญ่ยิ่งต้องมองให้ไกลยิ่งขึ้น คนที่มองการไม่ไกลจะเจริญก้าวหน้าเป็นหลักเป็นฐานได้ยาก ส่วนคนที่มองการไกล เขาจะมองอย่างรอบคอบถี่ถ้วน คิดถึงผลได้ผลเสีย ไม่คิดแต่ผลได้อย่างเดียว คิดถึงทีหนีทีไล่ไว้ล่วงหน้า คิดวิธีเดินหน้าและถอยหลังไว้พร้อมสรรพ พูดแบบสมัยใหม่ก็คือวางแผนการดำเนินงานไว้อย่างดีถี่ถ้วน รอบคอบ พินิจพิจารณาหลายรอบ หลายตลบนั่นเอง คนที่มองการไกล เขาจะไม่คิดเพียงแค่ปัจจุบันเท่านั้น แต่จะคาดการไปถึงอนาคตอันยาวไกล เพราะเขามองได้ไกล เขาจึงได้รับความสำเร็จสูง ส่งผลสบายไปชั่วลูกชั่วหลาน ลูกลองฝึกเป็นคนมองการไกลดูบ้าง คือมองไปข้างหน้ายาวๆ มองให้ตลอดถึง ลูกถึงหลานยิ่งดี อย่ามองใกล้ๆ เพียงแค่เอาตัวรอดไปวันๆ หรือเพียงความสำเร็จเป็นครั้งคราวเท่านั้น ฝึกมองให้ไกลๆ วางแผนระยะยาวไว้ ทำได้อย่างนี้ลูกก็จะเป็นคนหนึ่ง ที่เข้าข่ายเป็นผู้มองการไกล แล้วก็จะได้รับความสำเร็จถาวร เหมือนกับคนอื่นๆ